ฮัลโหล สองสาวผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> สีเสื้อเนี่ยเนาะ
สะใจเลยมันวะ
ไปด้วยกันรับรอง
สะใจเลยมันวะ
สะใจมาก
เสื้อสีเสื้อ
แกปลูกได้แบบว่าสวยมาก
สวยมากไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ใส่น้ำหมัก
น้ำหมักเอง
ใส่น้ำหมัก
มันได้น้ำ
น้ำมันพอไหมบาย
น้ำ
ลุงไฟบอกว่าต้องน้ำให้พอมาสั่น
เนี่ยสระน้ำ
ใช่เวลาเขารดน้ำเขาไม่ได้มาฉีดแบบพวกเราแล้วก็นี่เขาสูบขึ้นมาเลย ตามตามตามขึ้นมาเลย
กล้องมันอยู่ตรงนี้
ดูด้วยนะแปลงผักอ่ะ
อ๋อ
เน้นชุ่มชื้นเอาไว้
สวยงามไปสาวน้อย ไปเข้ากล้อง
เข้ากล้องก่อน
กะหล่ำ มันคือผักกะหล่ำ
เห็นหน้าไหม
เห็นดิ
มาเก็บผักนะคะวันนี้ ผักเยอะมากไม่ได้ปลูกเอง <laughs> แต่มาเก็บเหมือนปลูกเอง อันนี้ผักกะหล่ำใครเคยเห็นกะหล่ำบ้างแต่ว่าเป็นกะหล่ำที่ยังไม่ห่อยังไม่เป็นหัว ตอนนี้หญิงอยู่ที่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านโคกใหญ่
ของ
ของน้าเฉลิมชัยอินทรชัยศรีแกก็จะแบบปลูกแบบทำเป็นโคกหนองนาโมเดลเป็นเศรษฐกิจพอเพียงคือ โควิดระบาดแกอยู่ได้แบบเป็นปีเป็นชาติไม่เป็นไร <laughs> นู่นตรงนั้นเป็ดก็มี เดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อนอันนี้ผัก <laughs> เอานี้ก่อน อันนี้เพิ่งไปขโมยเก็บมาไม่ได้ขโมยขอแล้วแต่ว่าเจ้าของไม่อยู่
เลยเก็บเลย
เห็ดอะไรนะแม่เห็ดนางลมนางฟ้า
เห็ดนางฟ้านางลมฟ้านางลมอะไรนี่แหละ
นางฟ้านางลมเลยสักอย่างนึงเดี๋ยวให้ดู จริงๆแล้วน้องหมวยเก็บไปขายตลาดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนี่ยเราอยากได้ไซส์นี้เพราะว่าเพิ่งไปบ้านแม่ตุ๋ยมาไปเก็บผักหวาน ผักหวานอ่อนมากแล้วเดี๋ยวจะแกงใส่เห็ดก็เลยเดินมาดูผัก นะสีไพรปลูกผักสวยมาก ผักทุกต้นอยู่ตรงนี้ปลอดสารหมดเลยนะคะคือเด็ดกินได้เลยอันนี้เป็นผัก กระหล่ำดอกที่แบบออกมาแล้วจะเป็นสีขาวๆอ่ะเราเอาไปผัด
ก็มีแต่คนถามมาวะ โบกมือ bye bye คนทักทาย
อ๋อทักคนทัก นี่เดี๋ยวให้ดู
มีกระหล่ำบรอกโคลีไหมลูกอันนั้นอ่ะ
ไหนคะแม่
ทักทาย
นี่บรอกโคลีอันนั้น
อันนี้เหรอคะหนูไม่รู้หนูว่ามันเหมือนกระหล่ำดอก
บรอกโคลี นั่นกระหล่ำดอกอยู่ทางนู้น
อ๋อมัน
อ๋อนี่บรอกโคลีอยู่ทางนี้
จะไซส์ต่างกัน
แต่บรอกโคลีอยู่ทางนี้
เดี๋ยวจะพาดูนะคะอันนี้เป็นกระหล่ำ ปึ๊บ
ยังไม่ห่อ
มันยังไม่ห่อแต่ว่ามันมีบางอันเนี่ย
ยังไม่ห่อ ถ้าห่ออร่อยมาก
ถ้าห่อมันจะหวานกรอบอร่อยแล้วมัน
อร่อยมากสวนเนี่ย
จะไม่เหม็นกลิ่นแบบสารเคมีเลยเพราะว่ามันเป็นแบบ ปลูกแบบธรรมชาตินะสีไพรใช้เนี่ยใหญ่มากนะสีไพรใช้น้ำหมักธรรมชาติ ใช้น้ำหมักธรรมชาติแม่ ทำไมหนูว่าก้านกระหล่ำมันแปลก
กระหล่ำดอก
ๆหนูว่ามันกระหล่ำดอกแน่เลย
กระหล่ำลูก
แต่ว่ามันห่อนะแม่
ห่อลูกกระหล่ำ
มันห่อ
นั่นกระหล่ำดอก กระหล่ำดอกอยู่ตรงนั้นแม่
หนูไม่เคยเห็นก้านมันเป็นแบบนี้เนี่ย
มันอ่อนเลยล่ะเวลามันก็ห่อเข้าไปห่อเข้าไป
ตอน แล้วมันก็จะขาวๆ
ใช่ห่อเข้าไปห่อเข้าไป
ปึ๊บ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น แม่ตุ๋ยบอกว่าเป็นบรอกโคลี่
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นกระหล่ำดอก
กระหล่ำดอก
เดี๋ยวพาเดินดูก่อน
ต้องดู
มันมีบางอันที่มันแบบมันห่อแล้วแล้วเดี๋ยวดูผักกาดขาวแบบอุ้ยมีความสุข นี่ เนี่ยเล็กๆเบบีกำลังห่อจึ๊กแอบดู แล้วเดี๋ยวมันจะใหญ่ๆๆๆๆเรื่อยๆ
อ๋อนี่ลูกบล็อกโคลี่อยู่ตรงนี้
เอามาฝากแนวสั่น
บล็อกโคลี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นกระหล่ำดอกนะ
กระหล่ำดอกใช่ไหมคะแม่
บล็อกโคลี่อยู่ตรง
นี่อันนี้กำลังจะห่อ นี่เอามือให้ดู
ปีนี้ยังไม่เห็นใหญ่ปีที่แล้ว
แอร์มึงควรมาเก็บเอง
อันนี้ชีลา
นี่ เนี่ยมันกำลังห่อ
อีกสักเดือนอีกสัก2 อาทิตย์น่าจะห่อได้กินแล้วบ้าง
<laughs> น่ารัก ใช่ยิ่ง
แม่จองไว้เลยได้หน่อยแม่ไม่งั้นไม่ทันกินเนี่ย
เป็นตาเอาไปกินกับ ส้มตำเป็นตาอร่อยนี่อันนี้ห่อแล้ว นี่ห่อแล้วเห็นไหมคะ
ทุเรียนแม่ก็มีฝั่งที่แม่น้ำไผ่น่ะ
ห่อแล้ว
กรอบอร่อย
แน่นด้วยนะแม่มันไม่ได้ห่อหลวมๆด้วยเด้ หนูจำได้ว่าตอนที่หนูเด็กๆหนูปลูกนะหนูได้เอาเชือกฟางมัด เนี่ย ห่อแล้วค่ะ
มันไม่หนาวมากมันก็ไม่ห่อมาก
ห่อแล้ว ใช่ถ้ามันไม่หนาวมันจะไม่ห่อเลยผัก ฟึบนี่ แผ่นให้ดูรืด สวนนะสีไพมึงอยู่ที่บ้านโคกใหญ่
นะหนูภัยนะหนู
นะหนูไพ นี่คนพามา <laughs> ต้นกำเนิดคือ มะลักเฮ็ด ไปเก็บไอ้นี่ไปเก็บผักหวานที่บ้านแม่ตุ๋ยเสร็จปุ๊บ ไปหาเห็ดมาใส่ก่อนวสันว่าไม่ไปตลาดเราบ่ไปดอกวสันไปลากเอา
บ้านน้าจะเริ่มจะ
เพื่อนเว่ากับ FC เนี่ยเว่าอยู่ได้เพื่อน FC ดูทั้งหมด6 คนเนาะเป๊ะแฮง <laughs> นี่อันนี้เป็นผักกาดขาว อันนี้ห่อแล้วนะคะ
ฮะ
ผักกาดขาวห่อแล้วใหญ่
ไอ้ตู่ละ
เนี่ยกินกับส้มตำหวาน
แกงผักหวานก็ใส่พริกตู่ไหม
นี่ ใหญ่
ใส่พริกตู่ไหม
ใหญ่มากอันนี้ก็กำลังเริ่มห่อ
ข้างหน้า
พอมันเย็นอันนี้เนี่ยมันโดนกินโดนหนอนกิน
เรื่องว่าเข้าไว้
ธรรมชาติมากแบบไม่ได้ใช้สารเคมีเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยดูสังเกตที่ใบนะคะ ใบนี่คือแบบเป็นรอย แล้วใช้น้ำหมักที่ทำเอง เนี่ย ขออนุญาตเด็ด
เขาก็บอกอยู่ว่าที่อยากได้อะไรที่หาเอา
มันไม่แบบ มันไม่มีกลิ่นเลยอะ่ะ
เขาจะเอาไปเก็บนี่แม่บ้านเรียน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวกลับกล้อง
เนื้อ ชอบกินกล้วยบดยังบ่บดนะ
ดูนะ
กล้วย
แม่หนูกินได้ไหม เนี่ยเนาะ
ได้ลูกมันไม่มียาที่ล่ะ ได้
อุ้ยหวาน หวานแบบหวานมาก
หนูเอาไป ขอน้ำไผ่สักหัวก็แล้วกัน
มันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะแม่
ฮะ
มันยังไม่ใหญ่
มันนั้นแม่มาเก็บเอาอยู่
อ๋อนี่อันเนี้ย
เอาหัวหนึ่งหัวหนึ่ง
นี่ หอนี่
บอกน้ำไผ่หนูเอาหัวหนึ่งมาเถอะ
น้าภัยหนูขอหัวหนึ่งนะคะ
<laughs> น่าจะเหลือมใจดูอยู่ด้วย
น้าเฉลิมชัยหนูขอดูขอหน่อยนะ
กูดูอยู่
น้าเฉลิมชัยเป็นเพื่อนใน Facebook หนูไหม
เป็นไหมลูกหมวยหมวยปะ
<laughs> เดี๋ยวหนูให้ดู น้องหมวยอะเป็น
หมวยเป็น
เนี่ยแม่อันไหนอ๋อนี่ที่แม่จับไม่งั้นก็หัวนู้น
ขอหัวหนึ่งนะ เอาหัวไหนก็ได้ลูกหนูจะเอา
หนูว่าเอาอันนี้แหละ
แข็งนี่ลูกแข็ง
เดี๋ยวแม่เอาออกแล้วหนูจะดูตอนแม่หักมา อันนี้ผักชี
ชีลาวค่ะลาวไม่ใช่ผักชีผักชี
ผักชีไทยนี่แหละนะ มันไม่มีมีดเนาะแม่เนาะเราไม่ได้เอามีดมา เอาโหลดมาสั่น <laughs> ไอแอร์ เอาโหลด มึงได้ยินใช่ไหมแอร์
เพื่อนที่จับเขาบ่ล่ะ
จับก็ให้แอร์ไปประกันบอกว่าแอร์เป็นคนให้เอา อุ้ยแกงจืดเป็นตาอร่อย
หัวเดียวเอาหัวเดียวนะเฉลิมชัย
หัวหนึ่งนะคะนะเฉลิมชัย ขโมย <laughs> ฮ่าฮ่า บรอกโคลีก็มีนะคะ หอมมากเลยหนูชอบไอ้แปลงผักมันมีกลิ่นผักนี่นะแม่
ใช่ลูก
เดี๋ยวเดินไปดูต่ออันนี้เป็นหอมเขาเรียกว่า หอมแบ่ง บ้านเราก็ต้นหอมผักชีอะไรธรรมดาเนี่ยแต่ว่าอีสานเขาเรียกว่าหอมแบ่ง เนี่ย
เอาโยนให้ผักให้ปลากิน
เป็นแปลงหอม เนี่ย
เอาโยนให้เป็ด
อันนี้ที่เอาออกนี่เดี๋ยวแม่เอาไปให้เป็ดเพราะว่า
ให้เป็ด
ข้างๆมันจะมี
เป็ด
บ่อเลี้ยงเป็ดอยู่ ที่เนี่ยไม่มีอย่างเดียวคือหมู ข้าวก็ปลูกเอง
มีทุกอย่าง
โปรตีนคาร์โบไฮเดรตครบ
ปลาครบ
นี่สลัดน่าเอาไปทำเมี่ยงมากเนี่ยดูสิ อันเนี้ย สลัด
อ้าว
นี่ให้เป็ดแล้ว
เสร็จแล้ว มีเป็ดด้วยเห็นไหมห่านไม่ใช่เป็ดนะลูก
ส่วนอันนี้ ไหนแม่
ห่าน
มีห่านแน่ ห่านจ้า ส่วนอันนี้ตั้งโออะไรนะแม่ไอ้ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายลูก
นี่ ขึ้นช่ายน่ากินมาก
เดี๋ยวสิลูกกินแต่มันอ่อน
อ่อนๆหอม เอามือลูบนี่อันนี้เป็น Red Earth สวย
ดูเขาปลูกมันเกิดได้แม่ปลูกไม่ได้กินน่ะ
แม่ แล้ว มันแข็งด้วยนะแม่ใบมันแบบใบมันแข็งกรอบเป็นตาอร่อย
ใช่ไหมลูก อืม
เอาไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรห่อกับหมูย่างเนี่ยแม่เนี่ย
อืม
น่ากินมากเวลาเขาเก็บหนูเห็นในพวกยูทูบเบอร์ที่มันทำ
อืม
เขาก็จะค่อยๆแบบเด็ดเอาทีละอันทีละอันเขาไม่ถอน
อืม
แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วมันก็กินได้อีก
อืม
นี่สวย อันนี้ผักชี แม่ตุ๋ยหักไปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะตำแจ่ว ผักชีเคยกินไหมอร่อยมาก
เนี่ยขุดอันนั้นด้วยลูกไงผักอันนั้น
แล้วก็
ผักกุไอ้
ไอ้
กระหล่ำไอ้หัวน่ะผักกาดหัวน่ะ
อ๋อ
เออผักอะไรเขาเรียกอะไชเท้า
ไอ้ ไชเท้านี่ไงแม่มันกำลั
แม่มาดึงไป3 หัวเมื่อวันก่อนน่ะ
งขึ้นเนี่ย
อันนี้ไม่มีหัวใหญ่แล้วหัวใหญ่แม่เอาไปแล้ว
หัวไชเท้า ปลูกทุกอย่าง
ได้กินทุกอย่าง
ได้กินทุกอย่าง
ของแม่ปลูกทุกอย่างไม่ได้กินสักอย่าง
สรุปอันนี้คือ
นั่นไงบรอกโคลีลูก
อ๋อนี่บรอกโคลีจริงๆแม่นี่
บรอกโคลี ใช่บรอกโคลี
นี่บรอกโคลีนะคะบรอกโคลี
เขาปลูกได้กินอ่ะ ดูดิดูแปลงผักมัน
ของแม่ถ้าประกวดเรื่องทำแปลงใครชนะ
แม่
แล้วถ้าปลูกสวยงามใครชนะ
เราไป
คุณนิตยาเหรอคะถ้า
เอาอย่างเพื่อนต้องมา
ยัง
ไม่ได้ขโมย
ขอเพื่อนเรา
ขอละ
พออีตู่นะ
เอาไปให้อย่างเอาไปปลูกบ่เอาบงเอาไปปลูกบ่
อีตู่อีตู่กับอะไรไม่รู้จะเอาไปปลูก
ไหน
นี่
ผักอัน
กะหล่ำหรือเปล่า
ผักกะหล่ำ บ่แม่นเหรอแม่บ่กะหล่ำกับไอ้บรอกโคลีจากอย่างนี้นะ
อาจจะเป็นไม่รู้อะไร
ไม่รู้จะลองเอาไปปลูก
น่าอยู่มาก ส่วนนี้ผักชีลาวนะคะเด็ดไปแล้วแหละ
พอแล้ว
เนี่ยที่เขากินกับแบบ
อันนี้สี่ห้าต้น
ขนมจีนทำแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ย
ห้าต้น
เอาไปเลยไม่รู้มันคือ
อันนี้คือคะน้า
คะน้าดอกนะลูกคะน้าคะต้นนะลูกคะน้าเป็น
ฮ่องกงเหรอแม่คะน้าดอก เนี่ยโอ้ยน่ากินจังอุ้ย
ไหม
เจ้าของไม่อยู่
จูพี่จูพี่เก่าเขาเยอะ
ไม่เอาค่ะแม่หนูไอ้นี่เฉยๆฟัวอวบ เป็นตาแซ่บ
กากาบได้หรือยัง
อย่าฟ้าว
ยัง
ชีลาวก็กำลัง
ขโมย <laughs> ขโมยเห็ดมาอย่างดีต้องทำงานให้คุ้มแม่หนูฝากนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดู
ไม่ได้หรอกเขาออก
ส่วนอันนี้เนี่ยเห็นไหมที่ชูดอกอยู่เนี่ยชูก้านอยู่นี่ นี่คือ
มาละ
มะระขี้นก
มาละมาละขี้นก
ที่เขาเก็บไปแบบใส่แกงอ่อมบางคนก็กินกับแบบส้มตำอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็ด นี่กระหล่ำดอกสวย เมื่อกี้หนูเห็นดอกหนึ่งอวบมากเลยนะ อวบสุด
นี่แบบน้าพายว่ามันไม่งามอ่ะสิ
นี่ไม่งามแล้วเหรอคะแม่
ไม่งามเลย
หนูหว่านอยู่ข้างบ้านหนู คนงานใช่ไหมคะหนูหว่านอยู่ข้างบ้านหนูนะขึ้นมาแป๊บเดียวมันก็เหลือง
บ้าน มันเป็นปราสาทมันเป็นบ้าน
อ๋อเหรอคะ
อ่าอ่า
อันนี้คนงานนะคะที่เขาเป็นใบ้
อ่าอ่าอ่า เป็นบ้าน
ทำงานดีด้วยล่ะ
โอ้ดี
นี่
คืนได้กลางวันได้เข้าท่า
ดูโอ้ยแม่ดูมะเขือ
ใช่ลูกเบี้ยมัน
เนี่ย
เบี้ยมัน ผู้ยิ่งกับเป็นเมียบอกจ้า บอคนที่เขาบอกของบอเป็นเมี่ยมันอีกคนนึง
นั้นสะระแหน
เป็นคนละคน
ส่วนอันนี้ก็ ปลูกตามหลุมค่ะ อันนี้พริกนะเนี่ยกล้าพริก เดี๋ยวเอาหวานหวานอย่างนี้เสร็จปุ๊บพอมันโตอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องย้ายหลุมแล้วค่ะย้ายไปลงหลุมเนี่ยอย่างเงี้ยกล้าพริก อันนี้ใบแมงลัก ต้นแมงลักเนี่ยแปลงเนี้ย แมงลัก
แกก็ปลูกไปจ้อมแจ้มเป็นไตงามเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้กินผักดองเนี่ย
ที่อีสานเรียกว่าผักอีตู่
ผักกาด
อันนี้มันผักอะไรแม่มัน
ค่อยว่า
ผักดอก
ค่อยว่ากะลำ
กะหล่ำมั้งอันนั้นเรียกกะหล่ำ
เนี่ยพริก หลังจากที่หว่านเบี้ยเสร็จก็ มันต้นแข็งแรงก็จะมาลงเงี้ยค่ะ เว้นระยะห่างมันไว้
โคงเพลง
มันจะได้โตแล้วออกลูก
เราก็ทำแบบนี้หนูไผ่อ่ะ มันทำแบบนี้แต่ว่าได้กินเฉยในผักอีแยะอันนี้ผักอีแยะ
เอ๊ะอันนี้อะไรนี่แม่
ผักอีแยะลูกแกงใส่หน่อไม้น่ะ
โอ้เหรอ
เออไม่ชอบเลยแหละแม่เก็บครับ
มันหอมหอมแบบ
ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะเออแกงใส่หน่อไม้น่ะ
ใส่หมกหน่อไม้
ผักอีแยะ
นี่ผักอีแยะ
อีแยะ ผักอีแยะ
เนี่ยนะคะ
ไปเลยมา
ดูพริกเขาสิดูเขาปลูกไหม
ใช่แม่ของหนูน่ะ หนูต้องไปซื้อที่มันอันออกลูกแล้วนะแม่
เหลือง ขนาดออกลูกแล้วแต่ปลูกมามันยังไม่ได้เลย บอกว่าโอ๊ยไม่ปลูกแล้วไปซื้อหนูพายกินดีกว่าสนอกแม่นะ ผักนะผักนะ
นี่แปลงผักนะคะที่เราไปกิน
สนใจไหมล่ะผักตำลึงเนี่ยวันนั้นถามแม่อยู่เอาไหมพี่เอาไหมพี่ไปสิผักตำลึง
ใครสนใจมาดูได้นะจ๊ะ
สาระแหน่ เขาย้ายแปลงใหม่
เอ้าถุงเห็ด
นี่ไง ของ เขาย้ายแปลงใหม่อึ๊บ
กลับแล้ว
วันนั้นมาถอนเอาเนี่ยไอ้ไพบอกว่าพี่เนี่ยมันเป็นพริกว่าสั่นพี่เอาไปปลูกมันดกดกว่าสั่น
พริกอะไรแม่มันทำไมเป็นแบบนี้
มันไม่ใช่พริกมันไม่ใช่พริกลูกมันเป็นหญ้า มันเป็นหญ้าหนูอันนั้นผิดว่าสั่นหนูบอกพี่ผิดหนูว่า
ลำผิดเหรอคะ
ลำผิดมันหนูจะโทรไปบอกพี่หนูก็กลัวหนูก็อายพี่ว่าสั่น
นั่นถุง ได้ผักมาแล้วเดี๋ยวกำลังจะกลับแล้ว ใครสนใจก็มาดูได้นะคะมาพักผ่อนได้ จริงๆมาดูงานเป็นไอเดียแบบว่า แกจัดโซนดีมาก
เดียวนะลูกนะกว่าจะได้ขนาดนี้โอ้เหนื่อยไม่รู้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ให้ดูเนี่ย
ตั้งแต่ลูก ยังเรียนอยู่
แล้วแกปล่อยตรงแบบตรงเนี้ยเป็นป่าหนูชอบเนี่ย
เป็นหลาน นี่ดูเมื่อก่อนนี่เห็ดอุ้ยเห็ด
ในเนี้ยเหรอคะ
เนี่ยอยู่ในเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เขาให้คนอยู่เขาก็เอาใบไม้ออกใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้เขาไม่เอาออกเพราะมันเป็นป่าเห็ดเนี่ย เห็ดออก เวลาเห็ดปวกเห็ดอะไรออกมันเก็บเห็ดกันกินอยู่เรื่อยเลยหนู
เห็ดป่า
อืม
เนี่ยเห็ดปวกอย่างนี้
แต่ว่าไอ้สวนนาภัยไม่มีมะขามเลยแม่ปีเนี้ย
นี่ นะคะมี
มันไม่ดกเลยมา
ตัวนี้มันเป็นตั้งแต่รุ่น
สวนแม่ดกมากเลยเมื่อกี้นะ
ที่บ้านนั่นแหละลูก ที่รุ่นบ้านที่บ้านแม่น่ะ
นี่
เนี่ยตรงนี้เป็นโซนเห็ดอ๋อก็เห็นเห็ดป่า
ได้เยอะแยะผัก
ได้เยอะแล้ว
ขโมยเอา เห็ดป่า
มาขโมย ปิดคลิปก่อน สามสาวมายืนพร้อมกัน <laughs> แม่ตุ๋ยถือเห็ดถือเห็ด
ถือเห็ดจะได้มีพยานใช่ไหม
ตอนแจ้งความหลักฐานครบ
พยานเราไม่ถือหรอกเราไม่ถือเราไม่ได้ขโมยนะเรามาเฉยๆเรา
นี่ <laughs> เรามาเยี่ยมแต่ว่ามันติดไม้ติดมือ
ใช่ใช่เจ้าของค่ะ
ไปแล้วนะคะใครสนใจมาดูได้นะ <laughs> บ๊ายบาย
บาย